กราบสวัสดีครับผม กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้ผมมาในเกม Forsaken Kingdom The Path of Valor ครับผม ก็อยู่ในค่ายของ Mega แปดแปดแปด เช่นเดิมนะฮะ ก็เดี๋ยวดูเรื่องตารางการจ่ายกันนิดนึงฮะ เอ่ออ๋อ อันนี้มันเรียงจากถูกไปแพงเนาะ แพงสุดจะเป็นดาบ แล้วก็เป็น เนี่ยอัศวิน แล้วก็ตัวตัวตัวร้ายมั้ง แล้วก็ปราสาท แล้วก็ลองลงมาฮะ ตามนี้เลยฮะ Corrected Knight get at least two shield symbol to collect a knight for the round table อ๋อ คือตรงวงข้างวงล้อนี้ใช่ไหม อ๋อ มันเป็น scatter เหรอ คือมันให้เก็บโล่เนี่ยสองอัน ถ้าโล่ออกมาสองอันใช่ไหม ก็จะเป็นเก็บไอช่องเนี้ย ช่องน้อยๆเนี่ย ข้างๆวงล้อตรงเนี้ย แต่ถ้ามาสามอันก็เข้า free spin Round Table of Fortune get all สิบสอง Knight to trigger bonus round collect knight are display allow the spin bottom bottom อ๋อ คือถ้าเกิดเก็บครบวงล้อตรงนี้ มันจะเข้าเป็น อ่า โบนัสเกมครับผม ส่วนผู้หญิง เฮ้ย ทำไมเหมือนแองเจลิน่าโจลี่จัง เป็น เป็น วาย เนาะ อันนี้ Epic Battle Bonus อ๋อ ถ้าเกิดออกมาคู่กันจะเป็น on top row of real จะเป็นโบนัส win เนาะ Eternal Love Bonus Get King Arthur Beside Lady เช่นกันฮะ อันนี้ก็เป็นโบนัส win เหมือนกัน คือไอตัวอัศวินเนี่ยอยู่ข้าง อ่า ตัวร้ายหรือตัว ตัวผู้หญิงอ่ะ นั่นแหละ อ่ะ เดี๋ยวไปลองดู ส่วนรายการจ่ายอยู่ที่ ยี่สิบ รายนะฮะ อันนี้ bet ทำไมมันขึ้นเป็น ยู เอส ดี Max bet Max bet อยู่ที่ สี่สิบเหรอ เอา ยี่สิบ ไปก่อน อ่ะ ลองดูฮะ อ่า อุ๊ย อุ๊ย มาอันเดียว เช่นเดิมนะฮะ อยากจะให้รับชมเพื่อความสนุกสนานและเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นตามแต่อย่างใด เพราะการลงทุนมีความเสี่ยงนะฮะ โอ้โห ทำไมมันไม่อยู่ข้างบนแล้ว โอ้ แต่ทำสวยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหมือนแองเจลิน่าโจลี่เลย แต่ภาพมันสวยดีอ่ะ หนึ่งสองไม่สองเฮ้ หนึ่งสองนี่ไงมาแล้วหนึ่งอันมาโบนัสเบ็ด ยี่สิบคืออะไรได้คืนเหรอ ไม่ใช่นี่ สอง หนึ่งสองสาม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 มาดิเออมาเข้าฟรีเกม ใช่ไหม โอ้ได้อันนี้ด้วย ใช่ไหมเข้าฟรีเกมป่ะ ห้า free spin มา ทำไมให้น้อยจังเลย โอ้โห โอ้โห Total win สามสิบสี่ อะไรกันเนี้ย อือหือไอตัว อัศวินมันไม่อยู่ข้างบน ไม่เป็นไรได้โล่อยู่สองอัน เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ ได้ไหมไม่ได้ โอ้ยจะเว้นไว้ทำไม โอ้โหสอง สองสามสามสาม สามโอ้โหไม่สามมาสอง โอ้โหไม่ขึ้นไปข้างบน สองสาม สามไหมสาม สาม ไม่สามอีกแล้ว โอ้เสียดายสองสองโอ้โห อุ้ยแปดสิบเอ็ดบาท อ้าวสองสามไหมสามสามมาโลเออเยี่ยม อ่าครึ่งหนึ่งละครึ่งทางละครึ่งทางละ นี่ แม่ เท่เหลือเกิน อุ้ยสองเอาในนี้ก็ได้ด้วยเหรอ โอ้โหรอบนี้ได้มายี่สิบแปดบาท อะไรคืออะไรนี่ win free win slot อ้าว ไม่เข้าใจงง อ่ะเอาเป็นว่าเราได้มาเจ็ดสิบแปดบาทแล้วกัน เออผมก็ยังงงๆนะ สอง ไหนลองดูซิเข้า feature เดี๋ยวจะเล่นจนเข้า feature ฮะ ดูซิมันจะเป็นยังไง สอง เฮ้ยเฮ้ยไม่เอา autoplay กดเอง สองเออสามมาเลยก็ได้สามสามโอ้โห เดี๋ยวนะมันมีให้ fast gameplay เหรอ เอออย่างนี้หน่อยนี่หมุนเร็วๆไปเลย อุ้ยเจ็ดสิบสาม นี่เพิ่มเบ็ด แล้วมันหายไหม ถ้าเพิ่มแล้วหายไหมอ่ะ ไม่หายหรอกมั้งเนาะอ่ะไปเพิ่มไปสี่สิบเลย มาโล่จงออกมา นั่นแหละสาม สามออกมาหน่อยอีกอันนึงเออมา บวกเข้าไปอีก ชักดาบ มา อุ้ยยี่สิบสี่ อ้าวไดโลโอเค อีกสองอันเหลืออีกสองอันเท่านั้น โอ้โห ได้ไปเจ็ดสิบสี่บาทนี่เพิ่มเบ็ดแล้วนะ อะไรวะเนี้ย สาม มาอีกมามามาโอ้โหไม่เข้า โอ้ยไม่เข้าฟีเจอร์ไอ้นี่เลยอ่ะไอ้ที่ว่าอัศวินคู่กับ ไอ้สัญลักษณ์วายเออแล้วสัญลักษณ์วายก็ไม่ออกเลยนะ อะไรวะ นะมาเข้าแล้ว โบนัส bet เฉลี่ยอยู่ที่ยี่สิบหกบาทนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้ตอนแรกเรา bet อ่ายี่สิบบาทเนาะ แล้วเพิ่งมาเพิ่มทีหลัง คืออะไรอ่ะอ๋อมันเป็นการหมุนสุ่ม จากยอด total bet ตรงนี้ ว่าได้คูณเท่าไหร่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมัน เฮ้ยไปอีกดิไปโอ้โหคูณห้าไอ้บ้าเอ้ย คูณสิบก็ได้ โอ้โห อ่ะโอเค ก็เป็นการเล่นคร่าวๆแล้วกันนะฮะ สำหรับเกม Forsaken Kingdom ก็สำหรับใครที่สนใจนะฮะ ก็ลองเข้ามารับชมดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอ เกมมิ่ง ขีด บาคาร่า ดอท คอม นะครับ ก็หน้าเว็บไซต์จะเป็นประมาณนี้นะฮะ หรือใครที่สนใจอยากจะสมัครสมาชิกก็ทักเข้ามาได้ที่ แอท เอส บี จี แปดแปดแปด นะฮะ อย่าลืมมีตัว แอดนำหน้านะครับ มีพนักงานคอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม ก็ลองทักเข้ามาสอบถามข้อมูลดูก่อนได้นะฮะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะมารีวิวเกมใหม่ๆให้ดูเรื่อยๆนะ ก็ยังไงคลิปนี้ขออนุญาตจบเท่านี้ก่อนละกัน เพราะว่าดูเหมือนเกมนี้จะไม่ค่อย work เท่าไหร่แล้ว หรือไม่มีดวงก็ไม่รู้ อาจจะ work ก็ได้นะ แต่อาจจะไม่มีดวง โอเค ก็เดี๋ยวยังไงฝากติดตามด้วยแล้วกัน เดี๋ยวไว้จะพยายามมาอัพให้ครบทุกวันนะครับ ไปแล้วครับผม ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ